เฮ้ยปวดท้องไม่ใช่เหรอเข้าห้องน้ำก่อนเลย
ไม่เอาห้องน้ำสกปรก
เฮ้ยเข้าก่อนเลยน้ำสกปรก
ไม่เอาเข้าไปก่อนเลยไปไม่เอาน้องหลบไปข้าศึกบุก
เข้าก่อนเลย
น้องไม่ต้องเกี่ยงกัน โรงเรียนประณีตวิทยาคมของเรา ได้ดำเนินงานในโครงการสุขาดีมีความสุข ตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนศรีชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
พี่พูดจบยัง
พี่พูดจบยัง
ทำไมอ่ะ
ผมปวดท้อง
โดยใช้มาตรฐาน 5สสอที่ 1 สะอาด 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 สอที่ 2 สะดวก
ถ่ายอะไรกันกูจะเข้าห้องน้ำ
สอที่สามสบาย สอที่สี่ถูกสุขลักษณะ สอที่ห้าสวยงาม ว้าว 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 ขอบคุณค่ะ